แต่งหน้าใสๆ clean clean ลองเครื่องสำอางใหม่ งานผิวจะลงเป็น tone up เบาๆอ๋อเหมาะกับวันแบบสบายๆ วันที่เราไม่อยากแบบลงรองพื้นลง cushion อะไรเงี้ย นี่มันก็จะมีความแบบ bright ขึ้น ผิวเนียนๆ ชุ่มชื้น แล้วก็จะลงคอนซีลเลอร์เลยกลบรอย ใช้สีเข้มกว่าผิวนิดนึงจะได้กลบรอยได้เนียนๆ รอยเล็กๆจางๆก็จะไม่ได้กลบนะ ให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติ เขียนคิ้วออมไม่ได้ใช้แบบฝุ่นมานานมาก แบบฝุ่นนี่เหมาะกับการเขียนคิ้วให้เป็นธรรมชาติมาก เพราะมันจะดูฟุ้งๆ อันนี้มี contour ด้วยออมก็จะ light แค่จมูกอย่างเดียว ไฮไลท์แป้ง ปึ้งปึ้ง มาสคาร่าคิ้ว อันนี้สีใหม่แต่ออมดูแล้วน่าจะสวยละมุนเลย เป็นน้ำตาลแบบที่มีความอ่อนแต่ก็ยังดูแบบนัว มันไม่ได้แบบแดงหรือส้มหรือเหลือง กรี๊ดสีนี้คือชอบกว่าสีที่เคยใช้อีกอะ BE 2 brush สีชมพูแบบ candy มาก น่ารักเวอร์ เบอร์อะไรอะ05 เนื้อเขาเหลวมากนะ มันจะมีความซุยรองพื้นขึ้นมานิดนึง แนะนำว่า warm warm หลังมือแล้วค่อยลง สีนี้คือใสๆมากทำให้หน้าแบบดูสว่าง แล้วเขาจะมีแบบผสม shimmer ในตัวนะ มันจะมีความแบบเล่นแสงแบบนี้เลย ตาไม่ได้แต่งนะดัดขนตาอย่างเดียว ลิปสติก อันนี้เนื้อจะเป็นแบบ velvet นะเฮ้ยสีน่ารัก แดงๆอมชมพู ชมพูอมแดง finish look ก็จะได้ลุค clean clean ใสๆแบบนี้เลย ลุคนี้คือแต่งง่ายมาก ก็ลองไปแต่งตามกันดู